โรงเรียนหลายแห่งฝึกให้เราอยู่กับระบบความจน เรามาเริ่มต้นกันด้วยความจริงพื้นฐานที่ทุกคนต้องเข้าใจกันก่อนครับว่าความฉลาดมีหลายรูปแบบด้วยกัน ส่วนใหญ่เราอาจจะถูกสอนให้เชื่อว่าความฉลาดหมายถึงการเรียนเก่ง แต่อย่าลืมว่านี่เป็นยุคอนาคตแล้ว ปีนี้คือปี 2024 ลุงตี่ว่ายังมีความฉลาดอยู่อีกมากมาย แล้วก็มีความฉลาดอีกแบบหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน แต่แทบจะไม่มีใครพูดถึงเลยนั่นคือความฉลาดทางการเงิน ความฉลาดทางการเงินไม่ได้หมายถึงแค่การนับเงินหรือการทำบัญชีให้ถูกต้องเท่านั้น แต่มันคือการเข้าใจว่าเงินทำงานอย่างไร วิธีที่จะทำให้เงินของคุณเติบโต และวิธีที่จะสามารถปกป้องมัน นี่คือความฉลาด ความฉลาดที่สามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคุณได้แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยไม่เคยคิดพัฒนา และนี่คือเหตุผลที่สำคัญ เพราะโรงเรียนไม่เคยสอนเรื่องนี้ให้กับเรา ทุกคนว่าไงกันบ้างครับ ลองคิดดูนะครับ ว่าตั้งแต่ระดับประถมจนถึงมหาวิทยาลัย เราถูกสอนให้แก้สมการที่ซับซ้อน วิเคราะห์วรรณกรรม และทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ แต่เมื่อถึงเวลาที่เราต้องจัดการกับการเงินส่วนตัว หลักสูตรในโรงเรียนกลับไม่มีคำตอบให้เราเลย ทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้น เพราะระบบการศึกษาทั่วไปไม่ได้ออกแบบมาเพื่อทำให้เรามีอิสรภาพทางการเงินในความเป็นจริง แม้ในบางโรงเรียนที่มีการสอนเรื่องการเงินอยู่บ้าง แต่จุดโฟกัสของหลักสูตรนั้นมักจะอยู่ที่การบริหารจัดการเงินของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นนักบัญชี นายธนาคาร หรือที่ปรึกษาทางการเงิน หน้าที่เหล่านี้มีความสำคัญแน่นอนครับ แต่มันไม่ได้สอนวิธีการสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเอง หลักสูตรที่จะสอนวิธีการจัดการเงินให้กับคนอื่น มันมีเยอะ แต่มันไม่ใช่เพื่อสร้างฐานะของตัวเอง มันหมายความว่าการที่จะประสบความสำเร็จทางการเงิน คุณไม่สามารถพึ่งพาสิ่งที่คุณเรียนรู้จากโรงเรียนได้เพียงอย่างเดียว คุณต้องรับผิดชอบในการเรียนรู้ตัวเอง ความฉลาดทางการเงินเป็นสิ่งที่คุณต้องหาเรียนรู้และนำไปใช้ในชีวิตของคุณเอง เรามาแยกแยะเรื่องนี้ออกเป็นส่วนๆกันดีกว่าครับ ความฉลาดทางการเงิน ประกอบด้วยทักษะและความรู้หลายด้านด้วยกัน ด้านแรกคือพื้นฐาน การทำงบประมาณ การออม และการจัดการหนี้สิน และนี่คือทักษะพื้นฐานที่จะทำให้ทุกคุณเนี่ยสามารถหลีกเลี่ยงปัญหาทางการเงินได้ แต่ถ้าคุณต้องการความเจริญรุ่งเรือง คุณต้องก้าวไปไกลกว่าพื้นฐานนั้น คุณต้องเรียนรู้เรื่องการลงทุน วิธีจะทำให้เงินของคุณเนี่ยทำงานเพื่อคุณ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น อสังหาริมทรัพย์ หรือการเริ่มต้นธุรกิจตัวเองการลงทุนคือกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว step ต่อไปหรือถัดไป คุณต้องเข้าใจวิธีการปกป้องความมั่งคั่งของคุณ สิ่งนี้รวมถึงการประกันภัย การวางแผนภาษี และการวางแผนมรดก สิ่งเหล่านี้อาจจะฟังดูน่าเบื่อและซับซ้อนนะครับ แต่มันเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้ ความมั่งคั่งของคุณไม่เพียงแค่เติบโต แต่ยังอยู่กับคุณและครอบครัวของคุณในอนาคตด้วย อีกหนึ่งส่วนที่สำคัญของความฉลาดทางการเงินก็คือ ทัศนคติลุงตี่อยากถามคุณว่า คุณมีความคิดอย่างไรเกี่ยวกับเงิน คุณมองว่าเงินเป็นสิ่งที่ขาดแคลน เป็นสิ่งที่ต้องกลัว หรือคุณมองว่าเงินเป็นเครื่องมือ เป็นสิ่งที่สามารถจัดการและเติบโตได้ ทัศนคติของคุณเกี่ยวกับเรื่องเงิน สามารถส่งผลกระทบอย่างมากต่อความสำเร็จทางการเงินของคุณ การพัฒนาทัศนคติที่ดี และมีความรับผิดชอบต่อเงิน คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณฉลาดทางการเงิน แล้วสิ่งที่คุณควรจะรู้จากเรื่องนี้มันคืออะไร ง่ายๆครับ คุณต้องเป็นคนที่เรียนรู้เรื่องเงินด้วยตัวเอง โรงเรียนไม่มีใครมาสอนคุณ และการรอให้ใครสักคนมาสอนคุณ มันเป็นทางที่ผิด หากคุณต้องการมีอิสรภาพทางการเงินจริง ๆ แล้ว คุณต้องค้นหาหนังสือ ฟังพอดแคสต์ ศึกษาในคอร์สออนไลน์ หรือฟังลุงตี่ อะไรก็ได้ที่จะทำให้คุณสามารถเริ่มต้นเล็กๆ ยิ่งคุณเริ่มต้นเร็วเท่าไหร่ คุณจะสามารถเริ่มต้นสร้างความมั่นคงทางการเงินได้เร็วขึ้นเท่านั้น จงจำไว้ว่าความฉลาดทางการเงินไม่ใช่แค่การรู้ตัวเลขลุงตี่ว่ามันคือการเข้าใจตัวเลขเหล่านั้นว่ามาทำงานอย่างไรในโลกความเป็นจริง และนี่ก็คือบทสรุปที่ว่า